มาดูคู่นี้ครับป๊อกเดียวครับ สวนจังหวะเดียวครับทุกอย่างครับ ซีแมนครับจับคู่กับ ปลั๊กทอบอครับ จะเจอกันกับแท็กซี่สุรชัยครับ จับคู่กับคอปบางพลีครับ หนึ่งเท่ากันครับ สวัสดีพี่บุญเรืองนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับสุรชัยครับ สวนหัวไปครับดูครับคอปวางครับปลั๊ก ครับซีแมนครับเข้าไป หยอดแท็กซี่ครับตีเข่า แทงมาที่ปลั๊กครับ ยังไงครับหลังครับ คุมหลังก็จะเป็นคอปกับปลั๊กครับ ครับซีแมนครับแท็กซี่ แต่ดีครับ เอาอย่างครับ จังหวะครับกักกันนิดนึงครับ สองเกลอเพชรบุรีครับขึ้นนำครับ สองต่อหนึ่งครับ ยังไงครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ หนึ่งเท่ากันอยู่ครับขออภัยครับ แท็กซี่ คอป ครับนี่ครับแต้มที่แท้จริงครับสองต่อหนึ่งครับ สองต่อหนึ่งครับ ขยับนี้ออกไปครับเป็นสามต่อหนึ่งครับ ปลั๊กเสิร์ฟยอดครับ ครับ อัดไปที่แท็กซี่ครับ อ๋อครับมาซีแมนไม่รับครับลูกนี้ สี่ต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟยอดครับ โอ้หัวกันอยู่ครับหยอดครับ โอ้โหไม่ข้ามเองครับ ห้าต่อศูนย์ครับ ลงสนามไปนี่หน้าเสืออยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ขอเปลี่ยนตะกร้อครับ พร้อมครับห้า ห้าต่อหนึ่ง เดี๋ยวหน้าซ้ายครับ ทิมไปหาแท็กซี่ครับ หยอดครับ สุรชัยครับ อ้าวซีแมนครับมาซ้อนไม่ทันครับลูกนี้ก็เปลี่ยนทรงครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับ หยอดครับ
ไปยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
หมูปักเขาเล่นเองครับ
ยื้อไว้ก่อน ยื้อไว้เด้อ
แท็กซี่
ยื้อไว้เด้อ
ครอบหยอดครับ
ยื้อเด้อ
โอ้โห คุมคนเดียวครับเหนื่อยนะครับ เสียแต้มครับ แปดต่อหนึ่งครับเอาครับเดี๋ยวก่อนครับหายใจไม่ทันครับคอบบางพีครับ หยอดครับ เอาซีแมนแท็กซี่ซีแมน คอบบางพี ซีแมนมงออกครับโอ้โห หนึ่งต่อแปดครับ <laughs> มีขาวน่าจะหน้าเสือฝั่งนู้นครับ ซีแมน ท็อป หยอดครับซีแมนไปหาสุรชัย ไม่หลับครับ หยอดแท็กซี่ มงหล่อครับลูกนี้ เปลี่ยนส่งนะครับ แปดต่อหนึ่งครับปลักหยอดอีกแล้วครับ แท็กซี่ ปลักหยอด คอปงัดขึ้นมา ทิมไม้หลัง ดูซีแมนหยอด แท็กซี่ หัวชนหัว ดูแปรลูกนี้ครับ โอ้โหแปรเลี้ยวครับ แหมตายเน็ตครับ ถ้าลงนี่ถือว่าสวยงามเลยครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนส่งครับ
เดี๋ยวเหลี่ยมไหนได้ไหนหนึ่งเอามาคนละร้อยหนึ่งได้ไหม ร้อยหนึ่ง
หนึ่งต่อแปดครับ
ได้ไหมโอ้เดี๋ยวคนละห้าร้อยไม่พอ ไม่ใส่แล้วมึงไม่ใส่
จี้มาที่ปลั๊กครับโอ้โห ซีแมนยังอยู่ครับ หยอดหน้าปลั๊กครับหลังเท้าได้ครับโอ้โห ดูครับแท็กซี่ ซีแมนหยอด แท็กซี่สวนมาครับปลั๊ก โดนจี้ครับสุรชัยไปหาปลั๊กคอป เอาหน้าขวาครับ ได้แต้มครับ กว่าจะได้แต่ละแต้มครับ ยากเหลือเกินครับ สถานการณ์เป็นรองเยอะเลยครับคอปบางพลีครับ สองต่อแปดครับ หน้าซ้ายครับซีแมน คอปหยอดครับซีแมนงัดไป เอาปักเล่นกับแท็กซี่ครับซีแมน ไปหาปลั๊กครับหยอด ปลั๊กหยอดแท็กซี่งัด คอปเสยขึ้นมาครับ ซีแมน เสยไป เอาครับแท็กซี่บ้างมาครับซีแมนโอ้โหมงหล่อครับลูกนี้ มงหล่อครับ โอ้ ลูกเล่นนี่ครับมีทั้งสองคนเลยครับฝั่งนี้ครับ
เหลี่ยมนี้ใจ
ถือว่างานยากแล้วครับ หัวอาชีพเหลี่ยมนี้นะครับ เรียกว่าเหลี่ยมถนัดของคอปบางพลีเลยนะครับบล็อกเดียวครับ แปดต่อสองครับ แท็กซี่ ซีแมน พักหยอดครับ หยอดซีแมน เปลี่ยนส่งครับ ครับ
รองเท้าเตะก็กับรองเท้าเตะหมดไหม
เปลี่ยนทรงนะครับเป็นเสิร์ฟของคอปบางพลีครับ สองต่อแปดครับ จุดพูดมา ซีแมนไม่ปล่อยออกครับแท็กซี่ยอครับ จี้มาที่ปาร์คครับ โอ้โหกะเอาตายครับลูกนี้ เดี๋ยวนี้ต้องเจอโป้ยโสแล้วนะครับ แปดต่อสองครับ อือหือเหมือนจะปล่อยออกครับ ยังอยู่ที่สองต่อแปดครับซีแมนครับ ปลั๊กครับ โอ้ยโดนหยอดครับ แปดต่อสองครับ หยอด โดนซีแมนตีเขาครับแท็กซี่มาหลังดูครับปลั๊กช้อนอยู่ ซีแมนหยอดแท็กซี่ ซีแมน ออกข้าง <laughs> โอ้โห แปดต่อสามครับดูครับปลั๊กโยงไหมครับ ดูครับซีแมน ซีแมนแท็กซี่ยอด ดูครับปลั๊กแปร โอ้โห เปลี่ยนทรงครับ ข่าว หลุดครับผมพักยาวตะกร้อครับโอ้ย เอาครับแท็กซี่ไปเสิร์ฟบ้างครับ สามต่อแปดครับ มาที่ซีแมนครับ ยังไงครับปลั๊ก คอป หยอด หยอดนี่ไม่ค่อยกินปลั๊กนะครับ แปรแกนี่อ่อนดีนะครับหน้าเน็ตนะครับ ซีแมนสวนไปครับ ครับแจก แทนที่จะแจกมาฝั่งนี้นะครับอือหือไปแจกฝั่งคนเหนียวครับ อือหือ ถ้าเดี่ยวแปรข้างฟรีเจ็บขาก็จะเตะใส่ตัวเลขมา อยากเดี่ยวเดี่ยวกับใครเอ่ย
ราคาราคาราคา
เอาเกมเสิร์ฟปลั๊กทบครับ สองเกลอเพชรบุรี แต่ต่อสามครับโยงหลังไปครับแท็กซี่ ซีแมน
มาเล่ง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  มาเล่งมาเล่งมาเล่ง
งัดไว้ อืมไปแจกหาปลั๊กอีกแล้วครับ
เฮ้ยมาเล่ง
แท็กซี่ ที่มาหลังครับ
แจ๊ เฮ้ยแจ๊
แท็กซี่
แจ๊
ไม่ออกครับ
แจ๊
โอ้เร็วมากครับ ปลั๊กเร็วมากครับ
ไม่ได้แบ่งลูกเสียหมดแล้ว
ซี่ เนี่ยโดนหลอกครับ มงหลอกจังหวะครับ
เฮ้ยคนละร้อยนะ ไอ้สัตว์มึงไม่แบ่งกูกูเบียร์เลี้ยงกูด้วย
จัดมาครับ โอเคครับผมสวัสดีพี่เพชรด้วยนะครับ
โอเคก่อนนะ ขอผมขอพักก่อนนะ
เก้าต่อสามครับ
ผมขอไปไอ้สัตว์บอยทำเบรกมือให้ดี
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
ขอไปเดินสายก่อนนะ เดินพัน
ซีแมนหยอดครับ
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
ดูครับลูกนี้ครับ
ไปไปไปยื้อไว้
แปรแกแปรยังไงครับแปรเฉือนลงไป ลูกนี่พุ่งพุดเลยนะครับ ลูกตับสั้นครับ สามต่อเก้าครับ
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
รถซีแมน ขอบบางที
มันก็แค่ชื่อเพลง
เอาแท็กซี่ยังไงทันไหมสายมาครับ
ไปไหนจ๊ะ เฮ้ยไปไหนจ๊ะ
มีแปร แปรพุ่งแปรสปรินต์ด้วยนะครับ ดูครับดีครับดูครับปลั๊ก คุมอยู่หมดเลยครับ
เฮ้ยเล่นอะไรกันมาเนี่ย เฮ้ยเล่นอะไรกันวะ
แท็กซี่
เสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย
ดีนะมึง
เข้าแล้ว เอาละครับ สรุป challenge นะครับ รอสักครู่ครับ เอ ซี ครับ สรุปตะกร้อออกนะครับ
เล่นตรงนู้นเพื่อเขาตามแล้วก็น้ำเขากิน
<laughs> เก้าต่อสามครับมาครับ
ไปไหนจ๊ะ
เดี๋ยวพวกครับแท็กซี่ควิดมา เคาะบางพี ซีแมน คอปหยอดครับ แท็กซี่มาหลังครับช้อนได้ครับลูกนี้ ปักหยอด งัดมาหลังครับ โอ้โหแปรเด้งดีมากเลย อีกหนึ่งแต้มครับสองเกลอเพชรบุรีครับ สิบต่อสามแล้วครับ สิบต่อสามครับ
แผลนี้ไม่ได้แบงค์รู้อยู่แล้วพี่เสียเยอะผมพี่ผมจะแบ่ง
ดูมีแง่งด้วยครับลูกหลังครับ
แก้มือมั้งดิ โจ๊ะไปดิโจ๊ะไปดิไหนโจ๊ะนี่โจ๊ะเบียร์ เบียร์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  เบียร์อยู่ไหน
ซีแมนต้องช่วยหน่อยครับ โอ้ปิดแรงมากเลยครับ ซีแมนหยอดครับ
เจอเอี้ยงหัวสิบห้าทีไหม
ออกไปเองครับโอ้โหความแข็งแรงครับ ทางนี้ครับแข็งแรงกว่าเยอะเลยนะครับ สวัสดีพี่แปงด้วยนะครับสวัสดีคุณ ชน ละชานะครับ สิบเอ็ดต่อสามนะครับ หน้าซ้ายครับซีแมน แท็กซี่ หยอดซีแมนครับ อ่าปลักพลาดเองครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนส่งครับ สามต่อสิบเอ็ดครับแท็กซี่เสมาครับ ไปหลังครับคอป วางลูกนี้สวยครับ ยังอยู่ครับ ได้แต้มครับ สี่ต่อสิบเอ็ดครับ มาหลังครับรัก
หัวรีโมท
ดูครับเคฟาดหางแล้วครับโอ้โหดูครับ เปลี่ยนทรงครับ แม่นจริงๆครับลูกฟาดหางครับ ทายเชลซี กัปตันนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สิบเอ็ดต่อสี่ครับ เข้าไปมาครับ แท็กซี่หัวมาครับซีแมนหัวหยอดลูกนี้น้ำหนักขาดครับ สี่ต่อสิบเอ็ดครับ ไปแท็กซี่ คอป ซีแมน คอปหยอด ไม่ข้ามครับ เปลี่ยนทรงครับ สิบเอ็ดต่อสี่ครับ
ตาเล่นเลยตาเล่นเลย
เอาละครับ แต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อสี่เอาขาดลอยครับ ถ้าพลิกมาอีกคู่หนึ่งก็โอ้โหปาฏิหาริย์แล้วครับ เพราะว่าดู อาการนี่เหนื่อยหอบแล้วนะครับล้าแล้วครับทางนี้ยังไม่มีอาการให้เห็นเลยครับ สี่ต่อสิบสองครับ
เข้าอะไรนะ มันคืออะไร
เปลี่ยนทรงครับ โอ้ซีแมนเสิร์ฟครับ
เอาไว้ก่อนแกไหนไม่รู้อะ
ซี่ ฮอปหยอดครับ ก็ออกนะครับ
จะเด้จะเด้จะเด้
สี่ต่อสิบสองครับ เอาช่องมาครับซีแมนโอ้แท็กซี่ เปลี่ยนส่งครับ
แกเลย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 ไม่แก้เลย แก้เลยครับ สุดสีสุดสี
สิบสองต่อสี่ครับ ยังทันครับ แท็กซี่ทีมออก แล้วก็เกมครับเอาชนะไปขาดลอย เอาละครับตัดคลิปไปก่อนนะผม